88 Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอกกระปุกนะครับ ยี่ห้อเนี่ยมันไม่มีบอกมานะฮะ ด้านหลังมันเขียน Made in Japan นะครับผม แล้วก็ยี่ห้อนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยี่ห้ออะไรนะครับ มันไม่มีบอกมานะครับ ตัวนี้เป็นเบรกนะฮะ อันนี้หมุนขวานะครับ แบบนี้ก็คือใช้ข้างบนนะครับ มันจะมีข้างบนกับข้างล่าง แล้วก็มีซ้ายมีขวา อันนี้ก็คือใช้ตั้งข้างบนแบบนี้นะครับ ตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้เบรกนะ ทั้งตัวเป็นโลหะนะครับ สปูนอลูมิเนียมนะ ตัวนี้ก็เป็นโลหะนะครับ นี่สายอยู่ด้านในนะฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีคลิกเสียงไหม ผมคิดว่าน่าจะมีนะ ถ้าจำไม่ผิด ขออนุญาตดึงดูนะครับ ผมว่าไม่มีสรุปให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจากที่ดึงนะครับ ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีกิ่งเสียงนะ เวลาปลามันลากนะครับผม แต่ว่าเบรกแน่นนะ ใช้ได้นะครับ ตึงๆดีนะครับ เบรกยังดีอยู่ ตัวนี้เปิดหน้ารอกนะครับผมนะฮะ อันนี้ให้ดูสภาพ ก็สวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับพวกนี้มีริ้วรอยบ้างนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ รอกไม่ได้เสียไม่ได้มีปัญหานะครับ พร้อมใช้งานก็คือไปถึงก็ตกได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ถ้าอยากได้ลื่นๆนิดนึงก็เปิด service หยอดน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับผม